คุณนาย ทำไมถึงทำแบบนี้คะ
นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ยทำไมยังแอบมานั่งกินข้าวอยู่
แต่ฉันเพิ่งได้พักเองนะคะ คุณนายใช้ฉันทำนั่นทำนี่อ่ะ จนเลยเวลาพักของฉันแล้ว
นี่แกจะหาว่าฉันมีเวลาให้แกพักน้อยเหรอ
ไม่ใช่นะคะ
อ๋องั้นก็ดีเพราะเดี๋ยวแกต้องไปซักกางเกงในฉันต่อ ยืนรออะไรเนี่ยใส่หัวไปได้แล้ว
เอ่อ คุณนายคะ คุณนายยังไม่ได้จ่ายค่าข้าวให้ฉันมาสองเดือนแล้วนะคะ
แกคิดว่าคนอย่างฉันน่ะ จะโกงคนจนๆอย่างแกเหรอ
เปล่าค่ะ แต่ฉันเอาเงินออกไปก่อน ฉันไม่มีเงินกินข้าวแล้วค่ะ
เท่าไหร่
สองแสนค่ะ
ฮะ ก็ได้ อ่ะเอาไป
แต่คุณนายคะ นี่มันแค่พันเดียวเองนะคะ
เสาสีอยู่ได้น่ารำคาญ
ถ้าคุณนายจ่ายฉันไม่ครบ ฉันจะลาออกค่ะ
อืม
ทำไมคุณนายใจร้ายกับฉันขนาดนี้คะ
ฉันเหรอที่ใจร้าย ฉันใจร้ายกับแกนิดๆหน่อยๆทำเป็นรับไม่ได้แต่สิ่งที่ฉันทำกับแกเทียบไม่ได้กับสิ่งที่แกทำกับฉันเลยนะ
คุณนายพูดเรื่องอะไรคะ ฉันไม่เข้าใจ
คิดว่าไม่มีใครรู้เรื่องเร็วๆของแกกับผัวฉันหรอ เป็นแม่บ้านดีๆคิดจะไต่เต้าเอาตัวเขาแหละ
คุณนายรู้เหรอคะ
โอ๊ยลืมโทรศัพท์อยู่ได้
ตาไปทำงานแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ถอดเลยสิ พี่อยากจะรู้แล้วว่าอะไรอ่ะมันอยู่ข้างใน ใช่ทางช้างเผือกหรือเปล่า
ไม่มีหรอกทางช้างเผือก มีแต่ทางไปสู่สวรรค์
เออ เออ เอ้ย
อีแก่แบบแกอะ ต้องเจอคนแบบฉัน กินน้ำลายฉันไปซะ
แม่บ้านที่หวังสูงอย่างแก ถ้าหายไปสักคนนะ ก็คงไม่มีใครสงสัยตามหาแกหรอก
คุณนายจะทำอะไรอะคะ คุณนายทำอะไรฉันเลยนะฉันกลัวแล้ว
แกไม่ต้องร้องเสียงดังหรอกเดี๋ยวแกก็ได้ไปอยู่ด้วยกันหรอก แต่ไม่ใช่โลกนี้นะ เป็นโลกหน้า